ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวกินข้าว เมืองขลุงเมืองจันทบุรี อาหารจันทบุรีเป็นแบบไหนบ้าง เดี๋ยวนี้อยู่กับอ่ายายป้อม ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
อาป้อม
อาป้อม
ชื่อจริงชื่อ
นิตยา
นิตยาสีนิลแท้
นามสกุล ศรีนินแท้นามสกุลเดิม
สีนินแท้ อาจกิจ
อากิจนี่คุณยายอีกคนนึงครับยาย
ยายแต๋ว
ชื่อจริงชื่อ
จันทา
จันทา
นันทา
นันทา
นันทานามสกุล
อาจกิจ
อากิจแสดงว่านามสกุลเดียวกันพี่น้องกัน
อืม
ตอนนี้เราอยู่ที่ <laughs> อำเภอขลุงจังหวัด เอ่อจังหวัดอะไร
จันทบุ
จันทบุรี
จันทบุรี
รี
ครับอันนี้ก็ อันนี้มากินฝีมือ ตอนนี้เริ่มทำอาหารมมรดกให้ให้หลานชายหลานเต้ยเนาะ
อืม
จะชื่ออะไรไม่รู้ชื่อจริง
ธนพล
ธนพลนี่ครับนี่ของมาขลุง
พัฒนศักดิ์
มาขลุงต้องมากินของของทอด
อ๋อเปลี่ยนแล้วอ๋อ
อันนี้ปลาเขาคนขลุงชอบกิน
ปลาก ปลา
ปลากระบอก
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 เนี่ยแล้วเค็ม
เค็ม
อืม
ไม่เค็มไม่ได้ใช่ไหมต้องเค็ม
ต้องเค็ม
ถ้าถ้าไม่เค็มก็ปลาสดก็ไปทำอย่างอื่น
อืมกรอบครับ
นี่
อืม
กรอบกรอบกินได้ทั้งตัวเลยกินได้
ก้างก็มีก้างเลย
กินได้หมดกรอบ
ทั้งตัว
อืม
ทั้งตัว
อืมของภาษาวัยรุ่นเขาเรียกของแท้
ของแท้
ของแท้ของแท้
ของแท้ นี่ อันนี้เขาเรียกว่า
รู้กินเหล้าป่ะเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าแกงมะเขือมะเขืออะไรนะ
ปลา
เดี๋ยวพวง
เดี๋ยว
มะเขือพวง
อยู่เขาบอกเอง
ทำไมมันสู้สู้ได้ตอนเราใส่อะไรใส่กุ้ง
กุ้งสับ
กุ้งสับ
เออวันนี้ก็ใช้กุ้งสับปกติเขาใช้ปลาก็ได้
คน ใช้ปลา
ปลาน้ำดอกไม้กับกุ้งสับเหมือนกัน
ส่วนมากใช้ปลาน้ำดอกไม้วันนี้ปลาน้ำดอกไม้มันไม่มี
อ๋อปลาดำลงไม้มันคล้ายๆอะไรคล้ายๆคล้ายๆปลากระ
ปลาน้ำดอกไม้
ปลากระเบนปลากระบอกปลาอะไร
ไม่น้ำดอกไม้มันใช้ปลาคล้ายปลาอะไรปลาคล้ายปลาสาก
ปลาน้ำดอกไม้กับปลากับกุ้งสับบนกัน
คล้ายๆปลาสากไหมปลาน้ำดอกไม้อ่ะ
อืมไม่รู้จักครับอันนี้ก็
เออกับปลาอย่างเดียวกัน
นัวแล้วครับนัวกุ้งครับ
อืม
แต่ว่าไม่รู้ใส่พริกอะไรเผ็ด
เผ็ดเหลือเกิน
โอ้โหชัดเจนนี่เออนี่อีกอย่างหนึ่งครับของขลุงที่ที่อื่นหากินไม่ได้เขาเรียกอะไร
กะวาน
ไม่ใช่ปลากระเบน
กระเบนกระเบน
ปลากระเบนกับกะ
กระเบน
ปลา
วานใช่ไหม
กระบา
จักแต่อะไรนะครับแต่ว่ามันแบบเขาเรียกแกงป่าปลากระเบนครับ
แกงป่าปลากระเบน
โอ้โหที่อื่นไม่มีครับเนี่ยแกงป่ากระเบนของแท้ของแท้ครับ
อืม
ครับ เมื่อกี้กินไปโอ้โหแต่ละอย่างเนี่ยออกหูเลยครับ
อ่ะ อาก็ว่าอาจจะอาจะจะจะเมาเหมือนนะปลาจุงคงนั่นนะ
อันนี้อันนี้ทั่วๆไปที่ไหนก็มีเนาะอันนี้ผักกาดดอง
ประกาศดอง ต้มหมู
ต้มหมูอันนี้ก็ต้มหมูทั่วๆไปเนาะอันนี้ก็แก้เผ็ดเนาะกินของเผ็ดป๊บเค็มแล้วก็จืดเปรี้ยว
ค่ะ
อืม อืมรสชาติดีครับ ใครไม่เคยกินปลากระเบนมากินต้องมาลอง ของคุงเนี่ยประเภทแกงเผ็ดเนี่ยโอ้โหแต่แต่ตอนเนื่องละทุกอย่างเผ็ดออกหู แต่กับนี่ก็อยู่กับยายสองคนอายุเท่าไหร่ครับยาย
แปดห้า
แปดห้า ได้
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งพี่น้องกันก็ทานตังมาติดกันไหมหรือจะมีคนขั้น อาต่อย
อาต่อยเอีย
อาสอยแปดหก
อาต่อยแปดหกออกเป็นพี่ทั้งนี้เนาะ
อ่า
แปดหกแปดห้า
ครับ
แปดห้า แปดเอ็ด
แปดเอ็ดครับแต่เนื่องแล้วแต่เนื่อง
น้อง
ตาเนื่อง ตอนตายเจ็ด
แปดแปด ตอนนี้ประมาณแปด